สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับเกมโนวานะครับเสียงผมอาจจะแหบหน่อย เพราะว่าไม่ได้อะไรสักหน่อยวันนี้ผมก็จะเล่นโหมดออนไลน์อย่างเดียวครับ วันนี้ ผมจะไม่ทำอะไรนอกจากจะได้ไลค์เยอะๆนะเตือนไว้ก่อนเลยนอกจากจะได้ไลค์เยอะๆถึงจะเล่นแบบโหมดแล้วผมก็จะบอกว่า ผมเล่นถึงด่านอะไรแล้วและผมไม่ได้ลงคลิปนะ คนอย่างเรามันต้องเข้าใจ อุ้ย อีคนจะพักแข่งโอ้โห ไม่เป็นจะโอ้ยตดเลย <laughs> ตดเลยทั้งก็ตดเลย
นี่หนึ่งเล่นอะไร
โอ้ย โอ้ยมาตรฐานไม่มีมาตรฐานตายแล้วมาตรฐานระเบิดแล้ว มาตรฐานไม่อยู่ ตอนนี้ไม่ได้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับตอนนี้จัดไปชุดใหญ่กับไฟเด้งๆ ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะครับโอ้โอ้เสียงไม่รู้เรื่องเนาะ คนเรามันอย่างเรามันต้องเข้าใจกันอย่างนั้นวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มามีแค่ไมค์อย่างเดียวไม่มีไมค์เลยสักดอกไม่มีอะไร
ตัวเล่นอะไรทีกับกูหน่อยที
โอ้ยดังไปไหมเฮ้ย ดังไปไหมเราจะเอา10 กว่าคนแล้วกันละฮะไม่ถึง15เลยโอ้วันนี้ได้เล่นด่านทะเลทรายดูสิ ได้เล่นด่านทะเลทรายก็ยังดีนะเฮ้ยอีคนภาคก็เหนื่อยเป็นนะเว้ยมันมาอะไรก็นี่โอ้
อืม
ไม่เข้าใจก็ต้องจัดไปชุดใหญ่กับไฟเด้ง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 ว้าว ถ้าเกิดนะถ้าผมเล่น Titanfall ได้ผมจะกรี๊ดอาร์ตเลย โอ้โชคดีได้เป็นฝ่ายสีน้ำเงินเพราะว่า ตลอดมาผมได้เป็นฝ่ายสีแดงแล้วผมก็จะตายแล้ว โอ้ เจ็บโอ้โหรถน้ำต้นไม้มันดีรดน้ำต้นไม้มันมีประโยชน์ นี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เฮ้ย วันนี้ต้องเอาให้ถึง 30,000 ไลค์นะครับสมาธิก็ต้องถึง5 คนนะครับถ้าไม่ถึงผมจะ ไม่ทำคลิป และผมก็จะไม่ตื่นเต้นเลย จะได้คลิปมาช้านั่นเองนะครับถามว่าอย่างนั้นทำไมเหรอพี่ เพราะว่าบางครั้งผมขี้เกียจเป็นนะ <laughs> ผมจะพยายามยังไงจะพยายามนะ คนเรามันก็ต้องมีความสามารถด้านไม่พิเศษบ้างแหละ วันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ใช่ ตอนนี้ทุกคนก็ได้อาจจะได้รับชมคลิป3 ทุ่มกว่าหรือ4 ทุ่มกว่านั่นเองนะครับมันอาจจะไม่เข้าใจตรงที่ว่า เสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะอันนี้สต็อก สต็อกของพวกเขา ก็ทำมาไม่ค่อยหลังแล้วผมก็ติดบั๊กอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้บั๊กสิไม่ได้บั๊ก แต่ผมออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมต้องออกจริงเหรอ อี บางครั้งมันก็เป็นได้นะโอ้ คนเราก็ต้องมีสิ่งบางอย่างที่ไม่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำดีนั่นเองนะครับ เราจะอย่างเช่นเราไปขอพรอะไรอย่างนี้พวกนี้ก็เป็นได้นะครับ ฝากถ้าคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์เยอะๆนะครับฝากไลค์เลยอย่าลืมกระทืบไลค์เลยนะ อย่าลืมกระทืบไลค์อย่างที่บอกนะครับ สมาธิต้องถึง5คนถ้าไม่ถึง5คนผมก็จะงอนไม่ทำคลิป แต่เสียงอาจจะไม่ดังก็เพราะว่ามันจะมีเสียงมาแปรปรวนอยู่นิดนึงนะครับผมก็พยายามจะจี้แล้วแต่ก็จี้สายตาก็จะเสีย
โอเคค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LINE Play นะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น LINE Play กันนะคะ
ไอ้นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โอเค
เฮ้ยข้าบักแล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวมาเล่น
มาดึงอะไรเก้าอี้ของข้า บักอีกแล้วไม่ใช่สิ แต่สำหรับผมจะเรียกว่าบักละกันละครับเพราะมันเหมือนบักนะ มันเหมือนบัก มันเหมือนบักทุกคนโอ้โหมีคนมาแย่งเก้าอี้ผมอีกนะครับเก้าอี้คอมผมนั่นเองนะ ผมจะเล่นถึง10 นาที
ฟ้าเฝ้าบ้านด้วย เลขของ
ใครได้ยินบ้างครับมันอาจจะเสียงดังก็เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เอง แน่วันนี้ไม่มีคำศัพท์หรอกครับ ผมไม่ให้ภาษาหรอก เพราะผมก็เรียนไม่เก่งด้วยนะครับ เรียนไม่เก่งด้วย เรียนไม่เก่งเลยนะครับ เพราะผมเตือนแล้วครับป.3 ผมได้ที่13นะครับโอ้ยป.3 ได้ที่13ไม่ดีไม่ดี คนต้องได้ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ถึงที่9เลยนะครับ ถึงจะดีคนเรามันต้องฉลาดอย่างนั้นแต่ ผมอาจจะทำคลิปไม่เยอะนะเพราะผมก็เล่นเหนื่อยนะผม ครั้งหนึ่งผมเล่นตั้ง เล่นว่ายังไงอะ เล่น2 ครั้งอะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ไม่ได้พูดก็อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ผมก็อาจจะเป็นหวัดอยู่แล้วก็จะเป็นเสียงแหบๆอยู่นิดนึง ทุกอย่างเข้าใจตรงนะ เข้าใจตรง โอ้ย โอ้ตายแล้ว ชีวิตผมมันช่างโหดร้ายนะครับ นะผมจะบินไม่มีทางบินได้ครับเพราะผมไม่มีไอพ่น โอ้ยหยุดได้แล้วคนกำลังจะพากเสียงโอ้ย โอ้เจอปืนใหญ่ ใช่ใช่คนกำลังลงคลิป นี่ก็ค่ำแล้วนะครับเด็กๆคนที่รับชมกำลังรับชมอยู่ น่าจะนอนได้เลยนะครับนอนได้แล้ว เพราะนี่ก็มืดแล้วด้วย นี่มืดแล้วนะผมเตือนแล้ว โอ๊ย ยิงเพื่อนตัวเองโอ๊ย เอ้ยมันเล็งแล้ว โดนสักดอก เอาอีดอกทอง อีดอกทองมานี่อีดอกทอง อีดอกทองเอา ติดเอาไปติด เอา
แล้วมันจะต่อไม่ได้เลยจ้าแต่แม่ต่อให้นะ มันหักได้แต่อย่า
เอาล่ะครับคลิปนี้ค่ะคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืม ให้ถึงสมาชิกทั้งหมด5คน นะแค่นี้แหละบ๊ายบาย